ห้ามอยู่คนเดียว
แม่คะ หนูอยากได้
ที่บ้านก็มีแล้วนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าตุ๊กตาตัวนั้น
เอ๊ะตัวนี้ไม่ขายครับผมจะเอาไปทิ้งดูตัวอื่นเถอะ
ไม่เอา หนูจะเอาตัวตุ๊กตาตัวนั้นแย่แย่แม่คะหนูอยากได้ตัวนั้น
อย่างงอแงสิลูก ขอโทษนะคะช่วยขายให้หน่อยเถอะค่ะ แต่ว่าดูสิคะงอแงใหญ่แล้ว เออ ก็ได้ครับ จริงเหรอคะ แต่คุณต้องระวังอย่างหนึ่ง ห้ามปล่อยให้เด็กอยู่กับตุ๊กตาตามลำพังเด็ดขาด
ตุ๊กตาน่ารักจัง
นอนได้แล้วลูก
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้นะกริ๊งกริ๊งกริ๊ง
สวัสดีค่ะ ของมาส่งครับ ค่ะ จะลงไปรับนะคะ อะ ห้ามปล่อยให้เด็กอยู่กับตุ๊กตาตามลำพังเด็ดขาด แค่แป๊บเดียวคงไม่เป็นไรมั้ง รีบหน่อยละกัน ลิลลี่แม่กลับมาแล้วจ้ะ นี่มันอะไรกัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตุ๊กตา ข้าวเลือดนี่ นี่แกทำไมลูกฉัน คุณป้าก็อยู่คนเดียวเหรอ จบไปแล้วสำหรับผีโรงเรียน
เนี่ยไอตัวไอเรื่องเมื่อกี้มันมาจากเรื่องนี้
แต่กับผีโรงเรียนเลยนะ
โรงเรียนจัง
ไม่ใช่อยู่บ้านเลยไม่ใช่อยู่โรงเรียนนะ เออดีนะอัดที่บ้านนะ <laughs> นี่ก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ
อันนี้คล้ายๆเปียงกินเลยแต่แค่เปียงกินเขาสวยกว่าอันนี้น่ากลัว
อืมน้อยก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย